เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเองนะครับผมใจนะ วันนี้เราอยู่กับเกม Ark Evo นะครับผมวันนี้เราอยู่กับพี่กันและพี่เซลก็ไม่อยู่อีกแล้วเพราะว่าแม่งกะเกินอ่ะไม่ใช่ นะครับผมวันนี้เราอยู่กับพี่กันสองคน
ไอ้อะเออ พวกพวก extrovert ก็งี้แหละ ชอบไปนอกบ้าน <chuckles>
อ้าวว่าใจอ่ะไม่ไม่
ไม่ได้ว่า
เฮ้ยเฮ้ยโดนหัวไหมอุ้ยไม่โดน
ใจเออใจตอบซิวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะไปจับทีเล็กนะครับแล้วก็ ไดโดเดเลียมนะครับผม
ช้าง เออเอาล่ะไปขี่ทาเปจารากันเดี๋ยวไปจับทีเล็กก่อนมันง่ายดี
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ปักซูมสไนด์มันไงระดับโหดระดับเทพ
อี พีนี้น่าจะสั้น
ยิงต้นไม้ยิงต้นไม้เป็นไง ยิงหัวจะไปจลาเป็นไง
พี วี อี นะไม่น่ายิงได้ปะหรือว่ายิงได้น่าจะยิงได้
ไม่เอาเฮ้ยอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
ชนเลยชนเลยเฮ้ยเฮ้ยติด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 
อุ้ยอุ้ยมาแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย ใช่เวลร้อยสอง โอเคเวลร้อยอัพมันจะยิงเลย
จริงไงวะ
มีตัวเดียวนี่ โอเคไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวหาตัวผู้
เนี่ยมันจะเคยใช้ใช้แกวิ่งฮุกดึงดึงมา
<chuckles> จะลองดิ <chuckles> ลองดึงทีเล็กดิ
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยมันห้นี เกลือเหรอเกลือเหรอ
เฮ้ยระวังนะมันจะ
มันไปไหนวะน่ะ มาดิ
โด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น ขี้แตกเลย โดนคำราม โด
โอ้โห
น
โอ้โห
โดน
ใจอะเด้อ
อ้าวเอา เฮ้ยหายไปไหนวะ แล้วใจไปดึงมันทำไมเอ้ยดึงตัวเองไปหามันทำไมเหรอ หายไปไหนแล้วน่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยรังไข่ใครเนี่ย
อยู่กับ <chuckles> อ้าว
เราเราไม่ใช่เราไม่ใช่เวลาต้องไปนี่เราไม่ใช่เวลา
รังไข่ เอ้ยโดนเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
ภูมิใจ <chuckles> อันนี้อันนี้พี่กันไม่ได้ทำนะภูมิใจมาทำเองล้วน
นี่
ๆโดนเอ้ยภูมิใจดูเลือดมันด้วยนะระวังนะ
นี่
โดนเข้าหัว ชิวๆอ่ะทำไมรอบนี้เฮ้ยไม่เหมือนใน The Island เลยใน The Island โคตรหัวร้อนอ่ะกว่าจะจับได้ใครยังไม่ดูนะฮะไปดูด้วยโคตรหัวร้อน
เจอคนหัวร้อน
โคตรหัวร้อนอ่ะ <chuckles> ตอนจับทีเล็กใน The Island อ่ะไม่เจอสักทีแถมพอเจอก็วิ่งหนีด้วย
อยากให้มีแมงมุมตัวนั้นในดีไอแลนด์น่ะไอในแมปอะอันเนี้ยเราจะได้เป็นสไปเดอร์แมน
แมงมุม เอ้ยมันในทะเลทรายแบบใน อาร์ เอส เอ็น มันมีแต่แมงมุมกระโดดไม่ใช่กำใจเราไม่มีเนื้อไปหาเนื้อมาดิ
ในทาเบจาร่า
ลืมเอา ไม่ไปเจอล่ามีเนื้อธรรมดามันช้าดีตัวนี้ชื่ออะไรดี
อันนี้คุณใจค่ะคุณใจ
โอเคแล้วชื่ออะไรดี
ชื่อชื่อชื่อซิกมา
เดี๋ยวพี่ไปหาทีเล็กเพิ่มก่อนนะจะเฝ้าอยู่นี่แหละใจมันตัวเมียนะ
เออแล้วชื่ออะไรอ่ะ
นี่เลย
นี่ไงได้ละ
ชื่อชื่อ
ลูกลูกพี่กำมะลอลูกพี่กำมะลอสต็อกเกอร์หายไปไหนเนี่ย
ก็เดี๋ยว Stalker อยู่ตรงบนหินตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันพี่กันไปหาเราแป๊บภูมิใจอยู่ไหนน่ะใจอยู่ไหน
พี่กำลังอยู่ไหนเนี่ย
เออกำลังวิ่งไปตรงที่พี่กันปล่อยใจไว้อะอ๋อนั่นไงอยู่นั่นเดี๋ยวภูมิใจอย่าอย่ากระโดดลงไปนะตายนะเราต้องล่อให้มันตกผาเว้ยเราจะได้จับมันง่ายๆเฮ้ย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 ใจอยู่ไหนเนี่ยจะล่อล่อล่อมันมายิงมันกำลังกัดมั่วเชื่อ
โอ้ยเข้าแล้ว
เราเราต้องล่อใจภูมิใจเป็นหน่วยล่อใจล่อให้มันลงไปข้างล่างนะ
มาดิ
เฮ้ยกันหลบก่อนหนีไปก่อนเลยภูมิใจตอนที่มันกำลังลงไปภูมิใจใช้ grappling hook นั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยแผนสำเร็จไหมสำเร็จไหม
สำเร็จเรียบร้อยเด็กเกือบตาย
โอเค ทำไมอ่ะโดนกัด
ไม่ใจไม่ได้โดนกัดหรอกใจจะตกใจตกแล้วโดน fall damage ไง
โง่ มากกว่าอุ่นใจ
เว้ยทำไมค่าเสื่อมมันหมื่นเลยวะ ไม่
โอ้เข้าให้เดี๋ยวใจดูนะพี่กันจะกระโดดลงไปแล้ว
ไม่
เฮ้ย <chuckles> คุณใจดูพี่กันดิแต่แนวแน
ไหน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 
วแนวแนว
ไหนวะไหนวะมองไม่เห็น
ก็เป็นหัว แน่จริงก็มา
เฮ้ย
ปิดไฟ
หนีแล้วเหรอลูกพี่ตามมาลูกพี่มา
เอาไปทำไมใจเราจะจับ โอ้โหหลบกระสุนอะ เก่งเลยเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่ลูกพี่ทำไร หยุดไว้ตรงนั้นแหละ นี่
ค่าสลบ อ๋อมันจะสลบแล้ว
เฮ้ยจะหนีไปไหนนักหนาวะเฮ้ย
ก็ตาม
เกลือเกลือเหรอเกลือ เกลือ เกลือเกลือ
ลวง
อ้าวสรุปแล้วเหรอ
จะ สตอกเกอร์มาดิ อ่าเรียบร้อยเสร็จที่ไอ้น้อง เอาสตอกเกอร์มา สีใช้ได้ เลือดหก หกพันสาม ค่าสลบหมื่นสามน้ำหนักเจ็ดร้อย จะเอาสตอกเกอร์มาเลย อยู่ไหนเนี่ย เอ้ยเอาสตอกเกอร์มา
เด็ก
เอาสตอกเกอร์มาเร็วๆช้าว่ะ
แป๊บนึงเด็กกำลัง ทำแกปปิ้งฮุกอยู่ เฮ้ยมันได้หล่น
อะไร
เออแล้วทำเบจาราไม่กันหายไปไหนเนี่ย
อยู่อยู่ข้างบน
เอาสต็อกเกอร์ผมอยู่ไหนเนี่ยสต็อกเกอร์เอานี่ไง มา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  ไปลูกพี่กูไป
ตัวอะไรอะ <chuckles> ยัน
ไปจัดการลูกพี่
กัดเท่าไหร่อ่ะเอาติดหินติดหินเฮ้ยใจอย่าล่อมา เอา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 
เอาเฮ้ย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  สต็อก
damage ร้อยเจ็ดสองอุ้ยแรงใช้ได้
ไปสต็อกเกอร์กูแบบโคตรโหดโคตรโหดโอ้ยโคตรตึงโคตรตึง โอ้ยเรียบร้อยเอ้าสต็อกเกอร์ลาดด้วยสต็อกเกอร์ลาดสต็อกเกอร์ลาดด้วยโคตรโหด
โอ้ย Tame Helping หมดเลยเนี่ย เออ ไปไปไปเอา ที เอ็กซ์ ไป
เฮ้ย
ไอ้ขอไปการนะเถอะอันนี้ขอ ตั้งชื่อก่อนเฮ้ยคำราม
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยใคร
เดี๋ยวปรับ option อ้ำใจเก็บไข่ดิ เออเนี่ยต้องการไข่เดี๋ยวครับ เปลี่ยนชื่อก่อน ไม่เอา
อ่ะตอนนี้เราก็เจอช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ต้อง speedrun ไปเลยเพราะว่าอยู่ไกลมากแล้วก็เดี๋ยวไปจับไอ้นี่กันด้วยสิงโต
ใช่
อ่าภูมิใจอยากจับมานานแล้วที่มันข้ามใจอ่ะแบบใจเราเดินไปก็ได้เพราะมันอยู่ใกล้มาก เดี๋ยวภูมิใจจับก่อนเลยก็ได้มั้ง เดี๋ยวเราต้องไปแยก เราจับสองตัวใช่ไหม เราต้องฆ่าตัวเวลน้อยคือมันมีสี่ตัวเวลน้อยสองตัวกับเวลเยอะสองตัวเราจะฆ่าตัวเวลน้อยให้หมดก่อนแล้วก็หนีมา
อ่ะฮะ
รอ เราจะรอให้เราให้มันหายโกรธ เสร็จแล้วเราก็จะไปแยกช้างสองตัวออก อ่า โดยใช้ grappling hook หนีขึ้นภูเขาแยกแยกสองตัวให้มันอยู่ห่างจากกันเราจะได้แยกกันจับได้เดี๋ยวให้ภูมิใจจับก่อนเดี๋ยวส่องมา เดี๋ยวเลยเดี๋ยวค่อยบอกว่าภูมิใจเข้าไปได้ตอน หาว่ะมีมี grappling hook ให้เกิดประโยชน์ <laughs> ใช้ grappling hook ให้เกิดประโยชน์ ภูมิใจตามมาอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> ภูมิใจตายอีกแล้ว
แม่งใช้นกดีสุดอันตราย ปลอดภัยสุดละ
Twenty-four hours later.
โอเคหายโกรธแล้วภูมิใจเอาผีเสื้อไปจ่อไว้บนนั้นน่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวภูมิใจลงมานะ
หายโกรธแล้วเหรอ นี่คือหายโกรธแล้วนะ
เดี๋ยวหายโกรธไว้แล้วเดี๋ยวภูมิใจรอพี่ยังขอเก็บช้างกัน <coughs> เฮ้ย
เนี่ยพี่กันใจถอยหลังแล้วทำไมมันทำไมมันยังโกรธใจวะ
ยัง
อะ
ยังไม่โกรธเลยเนี่ย
ไม่ก็ตอนนั้นมันพับงวงแล้วมันจะถอยหลังอะ
ก็ถอยไปเรื่อยๆเลยถอยไปยาวๆเลยจนกว่ามันจะกลับมาดม เดี๋ยวใจเข้าไปใกล้ๆก่อนเข้าไปใกล้ๆไม่ต้องวิ่งเออค่อยๆเดิน
Hello
เออ
โรเบล ใจมองไม่ชัดอะ
นี่ไงมันยืนจ้องหน้าแล้ว รอรอก่อนรอดู reaction ทำไมมัน
Bro
Wake up,
โอ้ย Discord มันก็เด้งจังเลย
wake up, wake up, wake up, wake up.
มันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ เมื่อกี้มันกี้มันพับหูไปข้างหลัง
เหรอ
อืม แต่มันมืดอะมองไม่เห็นอะ
ฟัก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 
เกมใจ ดูดูใจดูงวงมันงวงโอเคใจอยู่นิ่งไว้ถอยถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปนิดนึงถอยหลังไปอีกถอยหลังไปเออค่อยๆถอยไปก่อน
เฮ้ย
ใจอยู่ใกล้มันเกินไปอ่ะเฮ้ยทำไมช้างมันเรื่องมากจังวะคุณใจเป็นอะไรกับช้างวะเนี่ยคุณจะเอาช้าง
ไม่โดนไอ้ไก่กระจอกกระจอกระวัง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 รอมาทะเลทรายคือรอมาทะเลทรายเฮ้ยกูเหนื่อยกูเฮ้ยกูเหนื่อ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 ย
เฮ้ยอะไรแดงๆตรงนั้นวะน่ะ
เฮ้ยกูเหนื่อยโอ้โห
โอ้ยเย่
เฮ้ย
ใจช่วยชีวิตไอ้น้องมาไม่ได้เอามันมาหาตายแล้วผีเสื้ออยู่นี้เป็นไร
โอ้ยน่าจะเป็นชั่วโมงเลยมั้งตรงนี้
โอ้ยแล้วภูมิใจเอาผีเสื้อมาจอดไว้พื้นใจเอาอะไรคิดวะเนี่ย <chuckles> ร้องอยู่ได้ไอ้ไก่เอ้ย
หูพับป่ะหูพับ
ใช่เนาะโอ้เชีย
ฟัก
แต่เอาอานเควสซอมาให้
เอ้ยกูถอยแล้วเนี่ยกูถอยให้มึงแล้วกูถอยให้มึงแล้วใจเย็นก่อนมึงใจเย็นก่อนมึงใจเย็นก่อนได้ไหมมึงใจเย็นก่อนได้ไหมใจเย็นก่อนมึงใจเย็นก่อนพี่ชายพี่ชายเราคุยกันได้เราคุยกันได้มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไม่โดนไอ้
Twenty-four hours later.
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ช้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนจะได้
เออจับโคตรนานอ่ะแล้วใจไปภารกิจต่อไปเลยอยู่ใกล้ๆกันเลยอยู่ที่เดียวกันเลยใจเอาคายพอร์ตเก็บผีเสื้อไปเพราะภารกิจต่อไปอยู่ใกล้ๆกันเลยโอเคคือภารกิจต่อไปก็คือก็คือใจไม่ตอบหน่อยก็คือ
จ้า ก็คือการจับ cave lion นะครับผม
อียาแบบใจไปหา cave lion กัน ตัวเมียมันจะให้ buff หนาไอ้วูดวิน <chuckles> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น่า
อุ้ยอุ้ยไอ้ก็ตัวเมียมันให้ buff หนาไอ้วูดวินอะเออเดี๋ยวหา cave lion เลยเฮ้ยนี่ไงเจอเราฟาร์มเวลกับ dead worm พี่การแนะนำให้ up damage นะเออเอาเลยไหมเดี๋ยว buff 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 เดี๋ยวพี่กัน buff ก่อนนี่ไงใจ buff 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 เอาเลยใจเนื้อไอ้ตัวเดิมแน่เลยตัวเดิมกับที่เจอวันนั้นแน่เลยเอาเลยใจ
มาดิวะ
อุ้ย damage อย่างแรงไงเราอย่างแรงเอาเลยใจอุ้ยหนาไอ้วูดวินว่ะไอ้นี่ไงตัว
นี่อุ้ย damage โคตรแรง
buff หนา buff buff หนาไอ้วูดวินเฮ้ยเอาเริ่มใจ buff หนาไอ้วูดวินแล้ว
easy เลยดีกว่า
โอ้ยเฮ้ย damage พันเลย buff หนาไอ้วูดวินกระทืบสองเท้าอื
อุ
อ้
ย
อุ้ยใจเอาเอ้ยโคตรแรงอ่ะอุ้ยได้ยี่สิบสี่เวล
ทำไมมันจะได้แค่ห้าฮะ
<chuckles>
เฮ้ยนี่ไงได้มาสามสิบสอง
อัพอัพ อุ้ยอัพเลยใจอัพเลยอัพเลยอัพเล
อุ้ย damage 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 อุ้ยเจ็ดร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ย damage แล้วแล้วเรามี buff หนาวูดวินโอ้โหร้องบอสร้องแน่บอสโอ้โหจบเกมอาร์คแต่เราไปตีบอสกันไหม <chuckles> เอาเลยเอาพวก
Cave lion ปีไหนวะ cave lion อยากเจอเอาละครับ ตอนนี้เราก็เจอ cave lion เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
มาเป็นฝูงเลยบอกจับยากแน่นอนโอเคไปใจสิ่งเราต้องทำก็คือทำไงดีวะเดี๋ยวใจอยู่ไกลๆก่อนเราต้องค่อยๆส่องไงตัวผู้น่ะตัวผู้เวลร้อยแปด
โอ้ย
แต่มันแมวหมู่ไงมันอยู่กันเป็นฝูงเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงดิแล้วมันอยู่กลางทะเลทรายแบบนี้ด้วยต้องทำไงอะเดี๋ยวหาตัวเมียเวลเยอะก่อน
ใจขอตัวพูดแล้วกัน <laughs> ใจได้ตัวได้ตัวนี้ไปเยอะละ
โอเค เออเดี๋ยวไปกันหาจุดล่อมันบนหินนี่แม่ใจเนี่ยบนหินนี่มันน่าจะขึ้นไม่ได้นะ
มา แล้วกระสุน sniper มันจะหมดละ
ก็ไม่เป็นไรยิงล่อมาเฉยไม่ต้องยิงฆ่าเดี๋ยวไปกันฆ่ามันเอง อ๋อแล้วจะอ่า
เดี๋ยวปรับเป็น passive ก่อนพวกนี้
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะยิงล่อมานะแล้วเดี๋ยวผมจะรีบวิ่งมาขึ้นหินเลยยิงจากไกลๆอ่ะเอาจุดที่มองเห็นอ่ะ ล่อมาหาพี่กัน ไอ้มีช็อตกัน มาใช่ไหมวิ่งมาเลยวิ่งมามา
มาละมาละ
ผมจะวิ่งนะตืดตืดตืด <chuckles> เฮ้ยมาแล้วว่ะ มาแล้วไหนด้านหลังอู้มาให้ฝูงเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <chuckles> ภูมิใจภูมิใจ เออ โอ้โอ้เฮ้ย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  อู้เจ็บ
I'm joking. Stop, stop, stop. Ah!
ขึ้นหินเลย ภูมิใจขึ้นหินเร็ว ตัวเคตัวผู้กับตัวเมียเวลตัวนี้เวลน้อยมาก ภูมิใจเพิ่งฆ่าตัวเมียเวลเยอะนะ โอเคมันกัดกับอีแรง
เอ้ยมีคำใจติดใจติดเฮ้ย
ติดอะไรติดอะติดอยู่ไหนอะ มันไปหามใจปะน่ะ
มันโดนอีแรงอยู่น่ะ ว้ายขึ้นมาไม่ได้ ไม่ใช่ว่าขึ้นมาได้
เฮ้ยสิงโต
เฮ้ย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 
จะยิงให้สลบดิ
โอ้ยมึงจะตายมึงจะตายมึงจะตาย
เว้ยใจวิ่งมาหาพี่กันเลย ตัวผู้สลบแล้วเหลือตัวเมีย เฮ้ยมานี่ ไอ้ ใช่
อ้าว
เรียบร้อยร่วงภูมิใจไปเอาตัวผู้เลยอยู่ตรงนู่นน่ะ
โอ้ยหิวน้ำว่ะ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เอ่อ cave lion ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
นี่ ยังหล่อ จะลองขี่ดิ เอออย่างเท่ เอออ๋อคำรามได้ด้วยเหรอภูมิใจคำรามปะ
ฮะ
เมื่อกี้ตัวมันจะคำรามปะ กดคลิกขวา
ไหนวะ
กดคลิกขวาดิ ตัว C
ไม่มีเลย
อ่าแล้วทำไมมันมีบัฟวะเมื่อกี้
น่าจะเพิ่งคำรามไปมั้งเนี่ยมันก็เลยคำรามต่อเนื่องไม่ได้
เออ โอ้ยแล้วกันเดินช้า
ไอหมด
มาเหอะ
กระโดดที
อุ้ย damage อย่างแรงอ่ะ
นะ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 
เฮ้ยโคตรตึงอ่ะ
พีซิกมาเป็นไงพีซิกมาพีซิกมา
เก็บไข่เลยไหนดิไข่ไว้เท่าไหร่ เลือดสิบสอง สิบสอง
ไม่เจอตัวเวลน้อย
เลือดสิบสองอีกแล้วนู่นใจอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นฆ่าเลยอยู่ไหนวะเนี่ยไอตัวเมียนี้
มันปั๊มเองอัตโนมัติ
โอ้ยจะตายจะตายอุ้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 ยเกือบตาย ใจเดี๋ยวปิดคลิปเลยไปไป
อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย